สวัสดีครับ ผมนายศรีโชคสุริวงศ์อยู่ชั้นปช3/3แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงในรายละเอียดวิชาสถิติและการวางแผนการทดลอง ในหัวข้อเรื่องการนำเสนอข้อมูล ในเรื่องเรียนนี้จะเป็นในระดับชั้นปวสครับ
1. การนำเสนอข้อมูลอย่างไม่เป็นแบบแผน ที่ใช้กันมีอยู่ 2 วิธีดังนี้ 1.1 การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบข้อความ 1.2 การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบข้อความกึ่งตาราง 2. การนำเสนอข้อมูลอย่างเป็นแบบแผน 2.1 การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบตาราง 2.2 การนำเสนอข้อมูลในรูปแผนภูมิและแผนภูมิภาพ ได้แก่ 1. แผนภูมิแท่ง 2. แผนภูมิวง 3. แผนภูมิรูปภาพ 4. แผนที่สถิติ 2.3 การนำเสนอข้อมูลในรูปกราฟเส้น การนำเสนอข้อมูลในรูปกราฟเส้น
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ สวัสดีครับ